<laughs> ดีครับ มันเป็นยังไงลูกพี่ มันเป็นยังไง
มันกินมาไก่มันหิวน้ำยังไง
ขี่ไก่มันหิวน้ำ
เออ
<laughs> เล่นเกตว่าซื้อแหม เฮ็ดรถดับแล้วสตาร์ทบ่ติดแหม
มันบ่แม่น
เนี่ย
มันเมียมันแล่นมาไก่ว่าแล่นมาจากกิโลแล้วนี่ เออ อ่ากินน้ำเด้อ หมดน้ำมันน้ำมันให้มันกัน
เดี๋ยวโอ้ยมึงเรียนมาซื่อๆครับทางผ่านแกก็เกตมานำครับ
เจ็ดไปแล้วเนาะ
อันนี้มีความดีอันนี้คือความดีคือว่าเกตมานำทางนะครับ อันนี้ ยกความดีความชอบให้แต่ว่าก็ส่วนมากอะความดีบ่ค่อยมีครับ ส่วนมากมีแต่ความบาป <laughs> ส่วนมากนี่บาปหลายกว่านะครับ
เออเป็นไง รถกูนี่เลี้ยงใจกับหิวน้ำ
<laughs> เล่นๆมาต่ำ จะเฝ้าเห็นมันให้มันเย็นกูนี่ก็รู้พี่เดี๋ยวแบตมันสิหมด เล่นมาต่ำคอนกรีตระดับเลยนะ โอ้ยขี้กากแต่ว่า อย่าเฝ้าเห็นมันเดี๋ยวให้มันเย็นจังหน่อยกัน มันรถมาได้อยู่ดอก
เอ้ย
ขี่มาระดับกลางทางปลาบอกว่ารถหิวน้ำ
หิวน้ำหิวน้ำ
มั่วอีหลีวะ
หาอย่างที่รถรุ่นนี้
กำลังคิดว่าเขากำลังว่าโอ้แกก็เกตมองไหนผ่านมองไหนเป็นลูกร่างอยู่เกตไงกุ๊บมันนำทางพี่น้องเอ้ย
มันมันในอารมณ์ตัว
มันปีหน้าลงนายกเด้อพี่น้องอย่าลืม
ซื้อมาแล้วซื้อหัวมาหาแต่แตกยังรถนี่ที่ว่ากูบ่แสบ นายกูเจ็บบ่นี่กูพังไปเลยนี่
คอนกรีตเอาแม่เพิ่งออกไปเลยเนาะ
เออ
ปีหน้าลงนายกแล้วเนาะ
เอาอยู่
เอา <laughs> เอาพัฒนาดีวันนี้ไหม
อืม อืม
เพิ่งเนี่ยนี่บริจ้างนี่เขาบริจ้างนี่นี่หูบ่นี่ปูน
เป็นไงมึงคือมาเรียนทางนั้นมาได้นี่มึงคือเรียนทางกูเกตนี่
เอาลบลูกพี่ลบลบ
มันแลมแม่นบ่
ลบลบรถ
โอ้
เอ้ยรถรถคันนี้มันมันก็จะแบบถ้าดับกระทันหันมันเป็นนี่สิแหละมันห่อน
มึงเฮ็ดเข้าลูกพี่บ่ แล้ว
<laughs> ผู้ใดไปตัดให้ง่วนเขาเจ้าเนอะ
ให้เอาตามตัดมือทีละหน่อยได้ให้นี่
ตัดพอได้ไปให้ง่วนเนาะนนน
นี่เห็นว่าก็มีงัวคือกัน
โอ้
โอ้ย
พี่หลอกว่า
เดี๋ยวจะกอบกันมันเมียเมียมันเรียนมาไกล มึงเจ้ามึงคิดว่ากูเรียนจนหอดพุ่นเนาะมึงว่า
แม่รถเก๋งเขาล้มมาเลยเหรอพี่ล้มอยู่นะ
บ่ล้มแล้วมันชนหัวผม
โอ้ยอย่าว่าบ่ล้มเลย <coughs> เริ่มเลย มันมันสิเบิดมันสิเบิด บ่มีแบตพ่วงนี่ <laughs> เลย โอ้ขี่ไม่ได้ดีระดับมันแม่เริ่มเลย โอ้ล็อกป้ายแล้วลูกพี่ เริ่มเริ่มเลย หลีกรถ
โอ
หลี้ก
ทางอยู่เป็นแก่น
หลีกรถหลีกรถเกตมาที่ไปนำไปก็เลย อย่าเฝ้าให้มันให้มันเย็นให้มันค่อยๆให้มัน เออ ให้มันใจดีก่อนไหม
ว่างว่างว่างอะไรกูตัวนี้มันหนัก
โอ้มันหนัก
หนักในบัวปั๊มมันตัว
หนักระบบปั๊ม เจอเฝ้าไปแงกมันตี โอ้ให้มันให้มันว่างให้มันผ่อนคลายมัน
ผ่อนคลายกระดูก
ใส่ใส่ในเกียร์ว่างกัน
ไปแล้วไปแล้ว
เออ <laughs> พอหันข้าเกียร์ถอยไปถอยติดอยู่ไหม <coughs> โอ้ มันเป็นย้อนยางไหมวะพี่ เนี่ยเออของแท้
ของเท่เนาะ
<laughs> ใจร่มก็มี เป็นย้อนยางไหมมันเลยตัดบ่ติด <coughs> นักยางเนาะ
นักอย่างมั้ง
ออกเขียวเลยครับนี่ไปเหยียบอีตมมานี่ยางไหมมันเป็นเขียวๆนี่ สีฟ้าๆมันเขียว อย่าท่านเฝ้าไปบิดมันมันฮ้อนอยู่
อยากที่เด็ดจ้ะ
ฮะ มันฮ้อนไปหยังมันคือบ่ติดวะมันเป็นย้อนหยังวะ
เฮ้ย
ฮะ
เอฟ ซี เอฟ ซี ศรีสะเกษ
เอฟ ซี
เออมึงกินบ่
เอฟ ซี ซีเกตบ่โอ้ขอบคุณหลายๆครับบ่บ่กิน
เออ เอา
บ่มันไอ
แต่ เอฟ ซี มึงไม่ได้แดกยังดอก
แม่นบ่คัน เอฟ ซีปลาเรานี่พอได้แหบอยู่วะ
เออ โอ้ยจะไปพ่อ เอฟ ซี มึงไม่ได้กูละเมียรถ
กูสิได้ซื้อเขาเลี้ยงเด้อสิ
กูละซื้อเขาเลี้ยงนี่ เอฟ ซี กูนี่
เออ
เห็นน้ำทางขี่รถวนกลับเลย
แม่นบ่
เออ
โอ้ยขอบพระคุณหลายๆขอบคุณใจมากๆ
เออ ตัวหยัง ก็ติเลยจ้ะ
ฮะ
ไม่หยัง
โอ้แล้วมันอยู่น้ำเจ้าซุมื้อมันบอกเจ้าว่าจั่งใดซั่น
เขาเจอกับบ้านง่าย ฮะ
เจ้าอยู่นำมันซุมื้อมันว่าจั่งใดซั่น ก็สิฮู้นำบ่ แต่ว่าเดี๋ยวมันฮ้อนมามันเป็นจั่งซี้คันนี่ถ้าสิดับฉุกเฉินเลยบ่ได้
สายมันดี คือเขาท่านแบบเตเกีย
ได้สตาร์ทนะ
อืม
บ่
ท่านไปล้างมันบ่
บ่ทันได้ล้างจักเที่ยเฮ็ดแต่รถบด
แม่นบ่
อืม เนี่ยพอดับฉุกเฉินปึ๊บมันสิบ่ติดเลยครับมันจะเป็นไดอืดไปเลย
เขาต้องต้องแห้งก่อน
เออมันต้องใส่มีแรงก่อน เพราะถ้าเฮ็ดงานได้ส่ำใดส่ำหนึ่งก็คือต้องให้มันเย็นก่อนครับฟรีเครื่องทิ้งไว้จักหน่อยแล้วค่อยดับ ได้อยู่ แน่ๆๆมันสิบ่
ตายแล้วจ้ะ
ฮึเจะ
บ่มีไฟเลยบ่ท่าน
เอ้ยจะไปแงกเฮ็ดหยังมันอีก
คือแล้ว
ฮะ นี่ไงดื้อมือดื้อตีนไปๆมามันบ่มีไฟเลยบาดนี้
อุ้ยไอ้บ้านี่
<laughs> อุ๊ย พอๆๆไฟมัน <laughs> จะไปกดอิหยังไฟมันก็บ่ไป
ยังวะ
ฮะ
นี่มันเป็นตัวนี้บ่ทันได้ตัดออก มันตัดอยู่นี่แหละ มันต้องไปให้ตำรวจโบกนั่น
เฮ้อ
อืม
<laughs> ไปตายคาด่านก็มีเนาะอู้รถนี่ประวัติหลายแฮงเนาะ อู้จังบ่ซังเลยแบบนี้
อืมตำรวจอย่ามาล้วน
อู้เฮ็ดดีเลย ไปพ้อด่านตำรวจก็ไปตายคาด่าน
ถ้าโบก ถ้าโบกนี่ทำใจเลย
เสาไฟฟอกเสาไฟฟ้านี่เงียบหน่อยเบิด <laughs>
เป็นจะไดกูไปเก็บงานให้จริงหนุ่ม
อาจารย์หนุ่มเฮ็ดงานบ่ผ่านเลยเนาะ
บ่ผ่าน
เอออาจารย์หนุ่มฟังไว้นะครับว่า ท่านจงรู้ไว้ ว่า ท่านทำงานไม่ผ่าน ป๋าเราต้องไปเคลียร์เอง
ต้องหอดมือปลาเหลา เพราะนั้นว่า
<laughs>
จริงหนุ่มเป็นได
เห็นปะ
เป็นได
ถามหาแต่อาจารย์หนุ่มมันปะ
เออเงินแสนนี่ มันต้องปลาเหลาได้ไปเก็บใส่ขวดทั้งหมด
เอาเจ้าขึ้นไปเทิง
บ่แม่ไปเปิดน้ำแม่นะ
เห็นไหมขวดทั้งเทิงแม่นเจ้าขึ้นไปเทิงหันนี่
บ่มี
เนี่ยเจ้าดึกไว้ใส่บังหันนี่ขวดนั้นทับไว้บ่ลูกพี่ อุ้ย
บ่มีกูก็ว่ากู ถืออยู่นั่นแหละ กูหมุนก็ว่าพี่ กูบุญ เอาไป
มันสิออกว่าละน้ำ
ร่วมด้วยช่วยกันออก เพราะเขาเป็นคนว่างเอง
ขอน้ำเลยเด้อเออเอาโลดบักละ
กูขออยู่ของหลวง
เมียนบักเมียนโอ้ยเรา เอาละอุ้ยเขาสิจอกไหนล่ะพี่
เออจังซั่นแหละ
เจ้าเจ้าเอารถเจ้ามากินอยู่นี่รถยัง ใครอยู่มันมีน้ำอยู่นี่
ใส่เลยน้ำมัน
ไป
คุณบ่ต้องเสียค่าน้ำ
เอามันคือมีแต่ ตะกอนไว้เหรอ
น้ำน้ำมันตกข้างเนาะ
เอาไปหดใดเถอะเนาะ
เออ เปิดกินนี่กันนี่แดง
เปิดแห้งมันก็ มันสิไปจอกจังไหนซั่น ก็อยู่ขวดงุ่มลง <laughs> โอ้ ไปกับพ่อใหญ่เรานี่จัก
คือมาขั้นหน่อยๆมั้ยเศรษฐีใหม่ว่าว่าจ้า
จักแล้ว
น้อยก็จะรถอยู่แม่
ก็ไปกับพ่อใหญ่เรานี่จักพ่ออิหยังตัวอิหยังครับแต่ละมื้อ ต้องต้องมีประวัติน่ะ ไปกับพ่อใหญ่เราน่ะ
เขาบอกคุณก็ว่าเขาสั่งเขาเก่งเลย
เออ อันนี้แหละอันนี้ละคอนเทนต์ให้เราว่าเฮ็ดคอนเทนต์ให้เบิ่งนี่
แสดงแสดงละครเป็นว่า
เอาหมดพี่ไว้ก่อน เอาบ่พอเอายังไม่งั้นฝนสิตกแล้วลูกพี่
มึงฟ้าหมวหัวก็นอนบ้านมัน
<laughs>
เออ
แม่งน้ำอยู่ฝายมันคือมันคือลดลงไว้เถอะวะ
มันก็เย็นเลยเดี๋ยวละ
น้ำอยู่ฝายผมแม่รอบนั้นมัน
อืม
มันน้ำมันตุนเนี่ยป๋า
เย็นแล้ว มันมันบ่มีน้ำ
โอ้ยบ่ขี้กากไรทุย
เนาะ เต็มอยู่ดอกเว้ย
มันมีหินลูกพี่หินหินหินอยู่คนขวด
งวด น้ำพี่ว่านี่มีหินวะ
เอาอีกวะมา
มันพอแล้ว
<coughs>
ใช้ฝามัน
นั่นนี่อยู่ขาเจ้าเหยียบ <coughs>
ตุ้ม
ตึมนี่ติดหรือระเบิด
ไม่เดี๋ยวบอกไปดูว่า
ตึมตึมนี่ระเบิดแล้วเนาะนี่
ไปบอกผู้ใหญ่บ้านเลยกูเกลียดไปนี่
ผู้ใหญ่บ้านบันตุงเด้อผู้ใหญ่บ้านบันตุง
โลกว่ากัน
ตึม วะโอ้มันหิวน้ำอีนี่เนาะ ไป เว้ย ไอ้ก็ไม่ใช่เราดิว่าอันใดกันหนึ่งเลยเหรอเป็นแนวไหน แกเกตมานำทางครับเลย แกแล่นกลับมาจากเหตุงานแกก็เกตมานำทาง เฮ้ยถอยนะบัดนี้ เกณฑ์ทางไปลุงแกก็เกตมาเลยครับ เกตสายยาวมาเลย เออให้มันดับอีกเด้อนั่น ไปไปไปลูกพี่ไปไป โอ้สุยปิดครับพี่น้อง คนสิมาไหม ว่า เอาคือใช้เกียร์ถอยป่ะนี่ โอ้ลูกพี่ ไป ติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ